สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อนี้ผมอยู่สะพานบ้านผักขะนะครับ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำมูลนะครับ มีถนนลงมาข้างๆสะพานนะครับ ผมก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ลงมาเก็บภาพบรรยากาศนะครับให้พี่น้องเบิ่งนี่แม่น้ำมูลครับ ช่วงนี้นี่แม่น้ำมูลนี่ขึ้นสูงเลยนะครับ นี่หมองนี่เป็นหมองลอยอังคารนะครับ พี่น้อง เพิ่นบอกว่าลอยอังคารนะครับหมองนี้คือลงไปลอยอังคารนะครับ เบิ่งน้ำมูลขึ้นเด้อครับ พี่น้องครับล้นตะลิ่งครับ โอ้พี่น้องครับ เบิ่งเอาเด้อครับน้ำไหลครับนี่ครับ อาด อุ้ยไหลแห้งตัวละพี่น้อง สิไปได้บ่นี่พี่น้อง อาดพี่น้อง เอาเดี๋ยวผมสิลองลองขี่ไปสาๆค่อยๆเบิ่งนะครับ พี่น้องครับ โอ้ อาด น้ำไหลแห้งครับพี่น้องครับ โอ้ ใกล้สิล้นตะลิ่งขึ้นมาท่วมทางหมองนี้แล้วครับ พี่น้องครับนี่ครับ โอ้ท่วมหลายแล้วครับพุ่นทั้งพุ่นก็เริ่มท่วมแล้วครับ โอ้ครับ นี่ครับหมองนี้เริ่มท่วมแล้วเด้อครับอำเภอยางชุมน้อยครับ เส้นทางข้างๆสะพาน ข้ามแม่น้ำมูลบ้านผักขะอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง โอ้ไปบ่ได้แล้วครับพี่น้องครับ น้ำแม่น้ำมูลนี่หลายแห้งครับพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อครับ สองฝากฟังครับพี่น้องครับเบิ่งเอาครับพี่ ท่วมหลายแห้งพี่น้อง เอาไปแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ